พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 17 มกราคม ระลึกถึงนักบุญอันตนเจ้าอธิการ บทอ่าน จากหนังสือซามูเอลฉบับที่ 1 บทที่ 17 ข้อ 32 ถึง 33 ข้อ 37 และข้อ 40 ถึง 51 ในครั้งนั้น ดาวิดทูลกษัตริย์ซาอูลว่า อย่าให้ใครหมดกำลังใจเพราะชาวฟิลิสเตียผู้นี้ ผู้รับใช้ของพระองค์จะไปต่อสู้กับเขาเอง ซาอูลตรัสกับดาวิดว่า เจ้าจะไปสู้รบกับชาวฟิลิสเตียคนนี้ไม่ได้ เจ้ายังเป็นเด็ก ส่วนเขาเป็นนักรบมาตั้งแต่วัยหนุ่ม ดาวิดเสริมว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้นจากเล็บของสิงโตและหมีมาแล้ว จะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากมือของชาวฟิลิสเตียผู้นี้ด้วย ซาอูลตรัสตอบดาวิดว่า ไปเถิด ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับเจ้า ดาวิดหยิบไม้เท้ามาถือไว้ แล้วเก็บก้อนหินเกลี้ยง5 ก้อนจากท้องห้วยใส่ย่ามที่ผู้เลี้ยงแกะใช้ ถือสลิง เดินเข้าไปหาชาวฟิลิสเตียคนนั้น ชาวฟิลิสเตียค่อยๆเดินเข้ามาหาดาวิด มีคนถือโล่เดินนำหน้า เมื่อชาวฟิลิสเตียมองดูดาวิดเห็นถนัดแล้วก็นึกดูถูก เพราะดาวิดเป็นเพียงเด็กหนุ่มผมแดงมีรูปร่างหน้าตาดี ชาวฟิลิสเตียตะโกนถามดาวิดว่า เจ้าเห็นข้าเป็นสุนัขหรือจึงถือไม้เท้าเข้ามาหา ชาวฟิลิสเตียออกนามเทพเจ้าของตนสาปแช่งดาวิด แล้วร้องท้าดาวิดว่า เข้ามาสิ ข้าจะเอาร่างของเจ้าให้นกและสัตว์ป่ากิน ดาวิดตอบชาวฟิลิสเตียว่า ท่านถือดาบหอกและแหลนมาสู้กับข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้ามาสู้กับท่านเดชะพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล พระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลที่ท่านดูหมิ่น วันนี้แหละ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงมอบท่านให้อยู่ในมือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะฆ่าและตัดศีรษะของท่าน เอาร่างของบรรดาทหารชาวฟิลิสเตียให้นกในอากาศและสัตว์ป่ากิน แล้วทั่วแผ่นดินจะรู้ว่าอิสราเอลมีพระเจ้า ทุกคนที่ชุมนุมกันที่นี่จะรู้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงต้องใช้ดาบหรือหอกเพื่อทรงช่วยให้รอดพ้น พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้กำหนดว่าใครจะชนะในสงคราม และจะทรงมอบท่านทั้งหลายไว้ในมือของเรา ชาวฟิลิสเตียเดินตรงเข้ามาหาดาวิดอีก ดาวิดวิ่งลงสู่สนามรบ ไปต่อสู้ชาวฟิลิสเตีย ดาวิดล้วงลงไปในย่าม หยิบหินขึ้นมาก้อนหนึ่งใส่สลิงเหวี่ยงไปถูกหน้าผากของชาวฟิลิสเตีย ก้อนหินเจาะหน้าผากเข้าไป เขาล้มหน้าคว่ำลงกับพื้นดิน ดาวิดพิชิตชาวฟิลิสเตียโดยใช้สลิงและก้อนหิน เขาปราบและฆ่าชาวฟิลิสเตียได้ ทั้งที่ตนไม่มีดาบในมือ ดาวิดวิ่งไปยืนคร่อมร่างชาวฟิลิสเตียไว้ เขาชักดาบของชาวฟิลิสเตียออกจากฝัก ฆ่าเขาและตัดศีรษะออกจากร่าง บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่3ข้อ 1 ถึง 6 เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในศาลาธรรมอีกครั้งหนึ่ง ที่นั่นมีชายมือลีบคนหนึ่ง ประชาชนบางคนคอยจ้องมองดูว่า พระองค์จะทรงรักษาชายมือลีบในวันสับบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุกล่าวโทษพระองค์ พระองค์ตรัสสั่งชายมือลีบว่า ลุกขึ้นมายืนตรงกลางนี่สิ แล้วตรัสถามคนทั้งหลายว่า ในวันสับบาโตนั้นควรทำความดีหรือความชั่ว ควรจะช่วยชีวิตหรือปล่อยให้ตายไป คนเหล่านั้นก็นิ่งอยู่ พระองค์จึงทอดพระเนตรเขาเหล่านั้นด้วยความกริ้วเศร้าพระทัย เพราะจิตใจแข็งกระด้างของเขา แล้วตรัสสั่งชายมือลีบว่า จงเหยียดมือสิ เขาก็เหยียดมือ มือนั้นก็หายลีบเป็นปกติ ชาวฟาริสีจึงออกไปและประชุมกับผู้นิยมกษัตริย์เฮโรดทันทีเพื่อปรึกษาว่าจะกำจัดพระองค์ได้อย่างไร
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังคงได้ยินเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างดาวิดกับโกลิอาทดีอยู่แล้ว เพราะเป็นเรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็ก เด็กหนุ่มตัวเล็กๆสามารถล้มโกลิอาทนักรบผู้ชำนาญการรบ และมีอาวุธครบมือได้อย่างไร ทั้งๆที่ดาวิดมีก้อนหินเพียง5ก้อนกับสลิงอันหนึ่งเท่านั้นเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องการต่อสู้ระหว่างพระเจ้ากับพระอื่น โดยมีโกลิอาทกับดาวิดเป็นตัวละคร เรื่องราวล้วนเต็มไปด้วยความไม่สมดุลไม่ได้สัดส่วน ฝ่ายหนึ่งคือดาวิดเด็กหนุ่มผมแดงรูปงาม ที่รู้จักใช้แต่สลิงและก้อนหินเพื่อฆ่าสัตว์ที่เข้ามาทำลายลูกแกะของเขา แต่อีกฝ่ายหนึ่งคือโกลิอาทนายทหารผู้ช่ำชองในการรบ มีอาวุธครบมือทั้งเพื่อป้องกันตนเองและเพื่อทำลายข้าศึก ส่วนที่แตกต่างก็คือดาวิดมีพระเจ้าอยู่กับเขา ดังคำประกาศที่ว่าข้าพเจ้ามาสู้กับท่าน เดชะพระนามของพระยาเวจอมโยธาพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลที่ท่านดูหมิ่น ฝ่ายโกลิอาทก็มั่นใจในกำลังความสามารถของตน อีกทั้งพูดจาดูถูกดาวิด เจ้าเห็นข้าเป็นสุนัขหรือจึงถือไม้เท้าเข้ามาหา ชาวฟิลิสเตียออกนามเทพเจ้าของตนสาปแช่งดาวิด แล้วร้องท้าดาวิดว่าเข้ามาสิ ข้าจะเอาร่างของเจ้าให้นกและสัตว์ป่ากิน ในการต่อสู้ดาวิดมีความชัดเจนในเป้าหมาย ทั่วแผ่นดินจะรู้ว่าอิสราเอลมีพระเจ้า ทุกคนที่ชุมนุมกันที่นี่จะรู้ว่าพระยาเวห์ไม่ทรงต้องใช้ดาบหรือหอก เพื่อทรงช่วยให้รอดพ้น เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นผู้กำหนดว่าใครจะชนะในสงคราม และจะทรงมอบท่านทั้งหลายไว้ในอำนาจของเรา ท่านผู้ฟังครับทำไมพระเจ้าจึงเลือกคนต่ำต้อยคนเล็ก เพื่อเอาชนะผู้มีอำนาจคนใหญ่โตแข็งแรง คำตอบก็คือเมื่อมนุษย์อ่อนแอ ไร้ความสามารถเขาก็ต้องพึ่งพระเจ้าเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆไงล่ะครับ ส่วนผู้ที่มีความสามารถคนเก่งไม่คิดถึงพระเจ้า เพราะเขามั่นใจว่าเขาสู้ได้ด้วยพละกำลังของตน เรื่องนี้จึงเป็นบทสอนที่ดีสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา การพึ่งพระเจ้า การมอบความไว้วางใจในพระองค์อย่างเต็มที่ ก็เป็นเคล็ดลับของความสำเร็จ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามนะครับ เปล่าเราก็ต้องออกแรงทำงาน หาทางแก้ปัญหาโดยสุดกำลัง แต่เราให้พระเจ้าทรงนำทาง ขอพระองค์บอกเราว่าลูกควรจะต้องทำอย่างไร ข้อคิดอีกประการหนึ่งที่พ่อเคยอ่านพบจากผู้มีความชำนาญทางจิต ก็คือประโยคสุดท้ายของตัวบทที่ว่า เมื่อบรรดาชาวฟิลิสเตียเห็นว่านักรบของตนตายเสียแล้ว ต่างก็ออกวิ่งหนีไป อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิญญาณแนะนำว่า หากเราต้องการขจัดนิสัยไม่ดีที่อยู่ในตัวเรา ให้เรามุ่งขจัดนิสัยไม่ดีที่เป็นปมเด่นในตัวเราเสียก่อน และตั้งหน้าตั้งตาขจัดมันให้หมด เอาจริงเอาจังกับมัน ท่านว่านิสัยไม่ดีอื่นๆก็จะค่อยๆหายไปเอง เหมือนชาวฟิลิสเตียเมื่อเห็นว่านักรบของตนตายเสียแล้วต่างก็วิ่งหนีไป เป็นความคิดที่มีเหตุผลดีครับ แต่การจะเอาชนะความไม่ดีในตัวเองด้วยการทำความดี ก็จะทำให้เราชนะได้เร็วขึ้น ส่วนพระวรสารวันนี้จบด้วยประโยคที่ว่า ชาวฟาริสีจึงออกไปและประชุมกับพรรคพวกของกษัตริย์เฮโรดทันที เพื่อปรึกษาว่าจะกำจัดพระองค์ได้อย่างไร ประโยคนี้เป็นบทสรุปของปมความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้น ระหว่างพระเยซูเจ้ากับบรรดาชาวฟาริสีในบทที่ผ่านมา พวกเขาตัดสินใจกำจัดพระองค์ ซึ่งหมายถึงทำลายชีวิตของพระองค์เลยทีเดียว มาระโกเล่าว่าพวกเขาได้ทำสำเร็จในบทที่ 15 เมื่อพวกเขาได้นำพระองค์ขึ้นศาลและยืมมือของปิลาตเพื่อตัดสินประหารชีวิตพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน